ไม่มีก็คือตอบกอไก่ ไม่ได้ต้องตอบงองู <coughs> สไลเดอร์ยังไงถึงจะหมดเนี่ย จากโจทย์ข้อแปดในข้อแปดสิบเอ็ด ในการจับฉลากของขวัญปีใหม่ระหว่างเพื่อนนักเรียนเจ็ดคนโดย เอามากองรวมกันแล้วจับฉลากโอกาสที่นักเรียน คนหนึ่งจะได้ของขวัญเป็นของตนเอง จะได้ของขวัญที่เป็นของตนเองก็คือหนึ่งในเจ็ดไม่ต้องคิดมากมาย เพราะมันมีเจ็ดชิ้น ขวดโหลใบหนึ่งมีลูกกวาดห้าเม็ดแดงสองขาวสามหยิบขึ้นมา ทีละเม็ดสองครั้ง สองครั้งครั้งแรกหยิบได้ ห้าครั้งที่สองหยิบได้สี่เป็นยี่สิบ หยิบแล้วใส่คืนไหมหยิบแล้วใส่คืนเป็นห้าคูณห้าเป็นยี่สิบห้า จงหาความน่าจะเป็นที่ได้หยิบลูกแก้วสีแดงอย่างน้อยหนึ่งลูก แดงหนึ่ง เกิดขึ้นได้กี่แบบ ความน่าจะเป็นในการ ได้ลูกแก้วสีแดงอย่างน้อยหนึ่งลูก สีแดงอย่างน้อยหนึ่งลูก โจทย์บอกมีแดงกี่ลูกนะครับ แดงสองไหม แดงสองขาว ขาวสามหยิบแล้วใส่คืนหยิบแล้ว ครั้งแรกหยิบได้ห้าครั้งแรกหยิบห้าครั้งที่สองก็หยิบได้ห้าเป็น ยี่สิบห้าแบบ หยิบแล้วใส่คืนหยิบครั้งแรกเป็นแดงครั้งที่สองเป็นแดง ครั้งแรกเป็นแดงครั้งที่สองเป็นขาว ครั้งแรกเป็นขาวครั้งที่สองเป็นแดง นะฮะเกิดขึ้นได้ทั้งหมดสามเหตุการณ์ แดงอย่างน้อยหนึ่งลูกถูกไหม เพราะแดงหยิบครั้งแรกสองวิธีหยิบแล้วใส่คืนหยิบใหม่ก็อีกได้อีกสองวิธี เป็นสี่ ครั้งแรกเป็น แดงสองวิธีครั้งที่สองเป็นขาวเป็นสามเป็นหก อันนี้ล่ะครั้งแรกขาวสามทางเลือกแดงสองทางเลือกก็เป็นหกเป็นสิบสี่ สิบสี่ส่วนยี่สิบห้า เป็นแดงอย่างน้อยหนึ่งลูกหนึ่งเม็ดหนึ่งลูกแดงแดงแดงหรือแดงขาวหรือขาวแดง พอหยิบแล้วใส่คืนเป็นลำดับสองครั้ง เป็นการวางสองครั้งเข้าไป ฮะ ครูบอกได้สิบสี่อ่ะ ใครบอกได้สิบหกอ่ะ ครูบอกสี่บวกหกบวกหกได้สิบสี่เมื่อกี้ ตอบเท่าไหร่อ่ะ เออมีคนตามครูด้วย ดีใจจัง บวกได้สิบสี่จริงๆนะเมื่อกี้ไม่ได้บวกเล่นๆนะปั๊บมองไปปั๊บสิบสี่ก็สิบสี่เลยแก้ดีกว่า ตึกตึกตึกสิบสี่อายเขาไหม หกกับสี่เป็นสิบสี่ไง เออผ่านไปเถอะช่างมันอายเขา เหรียญบาทหนึ่งเหรียญและลูกเต๋าหนึ่งลูกพร้อมกัน แต่มันจะเป็นงานทดลองเหรียญบาทเกิดขึ้นได้สองแบบลูกเต๋าเกิดขึ้นได้หกแบบหกคูณสอง จริงๆข้อนี้มันน่าจะมีแปดนะมีคำตอบเป็นแปดด้วยมันก็จะมีคนกาแปด สองบวกหกเป็นแปดนี่ประจำนะ เอามาคูณกันนะครับการเกิดในการเกิด โยนลูกเต๋าหนึ่งลูกของนั้นเป็นที่ได้ผลรวมของแต้มของลูกเต๋าทั้งสองเป็นห้าและผลต่างของมันเป็นสาม ขี้เกียจจังคิดหน่อย ฮะ ผลรวมของแต้ม ผลรวมของแต้มลูกเต๋าทั้งสองเป็นห้าและผลต่างของแต้มเป็นสาม อ๋ออันนี้ไม่มีชีตโอ้ยจนหมดคาบกูเพิ่งสังเกตเห็น อืม ตูด ขนาดมียังไม่ทำเลยไม่มีจะทำทำไมใช่ไหมขนาดมียังไม่ทำเลยใช่ไหม เท่าไหร่ ข้อนี้เพื่อนบอกว่าตอบหนึ่งส่วนสิบแปดเห็นด้วยไหม ข้อเจ็ดสิบหก หนึ่งส่วนสิบแปด เอานะฮะผมเชื่อเพื่อนด้วยก่อน เจ็ดสิบเจ็ดประเสริฐและ วัฒน ชัยเลือกเก้าอี้สามตัวได้กี่วิธี ทำไมเป็นหกอ่ะ ประเสริฐเลือกก่อนประเสริฐเลือกได้สามตัวไหนก็ได้สามทางเลือกที่เหลือวัฒนชัยก็เลือกได้สองทางเลือกสามบวกสองเป็นห้าตอบข้อสี่นะครับ เอามาคูณเลยนะไม่ใช่สามบวกสองเป็นห้านะทางเลือกของแต่ละคนทางเลือกประเสริฐเลือกได้สามตัวเลือกตัวไหนก็ได้ก็เหลือวัฒนะเลือกได้อีกสอง เดินทางจากกรุงเทพไปชลบุรีโดยสายทาง จากชลบุรีไประยอง ได้สองทาง ถ้าเดินทางได้ไประยองโดยผ่านชลบุรีจะได้กี่วิธี กรุงเทพไปชลบุรีมีสามทางชลบุรีไประยองกี่ทาง สองทางหกวิธีนะฮะคิดไปทีละช็อต สาม สองเป็นหก ในการสอบแต่ละข้อมีคำตอบให้เลือกสี่คำตอบโดยมีคำตอบที่ถูกต้องเพียงคำตอบเดียวจงหาความน่าเป็นในการ ทำข้อสอบเดาถูกทั้งหมด หนึ่งใน เขาถามมาก็ได้เป็นนะครับ หนึ่งในสี่นะฮะหนึ่งในสี่ พอมันพูดถึงข้อเทียบที่ข้อเดียว ณัฐวี ณัฐวีและพงศกรเลือกซื้อขนมคนละหนึ่งอย่างจากสามอย่าง จงหาความน่าจะเป็นที่ณัฐวีและพงศกรเลือกซื้อขนมมาเหมือนกัน เท่าไหร่ เราใช้ตัวไหนช่วย ใช้คล้ายๆทอดลูกเต๋าสามลูกได้ไหม ไม่ใช่พูดผิดโยนโยนโยนเหรียญสามเหรียญ โยนเหรียญสามเหรียญพร้อมกันได้ไหม ให้ณัฐวีเป็น หางพงศกรเป็นก้อยก็ได้ เลือกซื้อขนมมาเหมือนกัน ลองแจกแจงดูซิได้เท่าไหร่ เหมือนหนึ่งอย่างเหมือนสองอย่างเหมือนสามอย่าง ดอกเท่าไหร่ก็แปดสิบ หนึ่งใน สาม กล่องใบหนึ่งมีลูกบอลอยู่สิบลูกเป็นสีขาวสองแดงสามดำห้า หยิบขึ้นมาหนึ่งลูกความไม่เป็นที่หยิบได้สีขาวสีขาวเป็นสองในสิบ ตอบหนึ่งในห้านะครับก็แปดสิบเอ็ด หยิบขึ้นมาสองครั้งครั้งลูกหยิบแล้วใส่คืน สิบคูณสิบเป็นร้อยหนึ่งครั้งในการหยิบได้สีดำทั้งสองลูกครั้งแรกหยิบได้สีดำห้าคูณห้า ห้าคูณห้าหารด้วยสิบคูณสิบเป็นหนึ่งในสี่ หนึ่งในสี่ หยิบลูกขึ้นมาสองครั้งครั้งลูกหยิบแล้วไม่ใส่คืน สิบคูณเก้าครั้งแรกเป็นสิบครั้งที่สองเป็นเก้า หยิบแล้วได้สีดำทั้งสองลูกก็เป็นห้ากับสี่ ยี่สิบส่วนเก้าสิบ เป็นสองส่วนเก้า หยิบแล้วไม่ใส่คืนนะฮะก็เหลือเหลือนะลงก็เป็นครั้งแรกก็เป็นสิบครั้งที่สองเป็นเก้าสีดำครั้งแรกมีห้าลูกหยิบครั้งที่สองก็เหลือสี่ลูก เลยกลายเป็น ยี่สิบส่วนเก้าสิบตัดเป็นสองส่วนเก้า ข้อแปดสิบสี่ เลือกจำนวนเต็มซึ่งหารด้วยสามลงตัวจำนวนหนึ่งมีค่าอยู่ระหว่าง สิบถึงสองร้อยความน่าจะเป็นที่ จำนวนที่เลือกมานั้นหารด้วยเจ็ดลงตัว คุณจะต้องแจกแจงละเอียดยิบเลยครับเบื้องต้น ตัวซึ่งหามหาลงตัวมีค่าอยู่ระหว่างสิบถึงสองร้อย แล้วจำนวนนั้นเจ็ดเสือกหาลงตัวด้วยเขียนออกมาครับนับเอา มันสนุกสนานกับการมาเล่นในในห้องเรียนมากเลยเพื่อนเองอะ่ะ เออมาเล่นห้องเรียนมันสนุกสนานมากเลย เขียนไปเลยครับลูกพี่มีกี่ตัวง่ายสุดละแล้วก็นับว่าตัวไหนเจ็ดหารลงตัว สิบสองสิบห้าเท่าไหร่สิบแปด ตัวที่สามหารลงตัวใช่ไหมยี่สิบเอ็ด อะไรอีกยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ยี่สิบเจ็ด สามสิบเอ็ด สามสิบสามสามโอ้ตัวนี้โครโมโซมเสีย สามสิบหกสามสิบเก้าสี่สิบ สอง สี่สิบห้า สี่สิบแปดสี่สิบเก้า ห้าสิบเอ็ดห้าสิบสี่ห้าสิบเจ็ด หกสิบ หกสามหกหกหก เก้าเจ็ดสองเจ็ดห้าเจ็ด แปดแปดหนึ่ง ไม่ตายแปดสี่แปดสิบเจ็ด เก้าสิบเอ็ดเก้าสิบห้าเก้าสิบหก เก้าสิบหกเก้าสิบเก้า อ้าวเริ่มมาแล้วหนึ่งร้อยสองกูขี้เกียจแล้ว เขียนต่อด้วย
ร้อยห้าร้อยแปด ร้อยยี่สิบ
อะไร
มันได้เป็นสอง
เก้าสิบเก้าสามเก้าหกเก้าเก้าเก้า ร้อยสองร้อยห้า ร้อย แปดร้อย หนึ่ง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 สี่หนึ่งหนึ่งเจ็ด หนึ่งสองศูนย์หนึ่งสองสามหนึ่ง สองหกหนึ่งสองเก้าหนึ่งสาม สองหนึ่งสามห้า หนึ่งสามแปดหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่สี่หนึ่งสี่เจ็ด หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งห้า สามหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งห้า หนึ่งหกศูนย์หนึ่ง
หกสาม
หกสามหนึ่ง
หกหก
หกหกหนึ่ง
เก้า
หกเก้าหนึ่ง
เจ็ดสอง
เจ็ดสองหนึ่ง
เจ็ดห้า
เจ็ดห้าหนึ่ง
เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
แปดเอ็ด
หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งแปดสี่หนึ่งแปด เจ็ดหนึ่งแปด หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งเก้าสามหนึ่งเก้าหกหนึ่งเก้าเก้า บักจ๋า หนึ่งห้าเจ็ดไม่ใช่เหรอ หนึ่งห้าหกเขาแกล้งหลอกไปงั้นแหละอ้าวก็ลบใหม่หมดเลยดิ
เอาแม่งออ่างเนาะ
บอกไหนตัวกูเมื่อกี้นี่ ยอมแล้วผิดมาซะดีหนึ่งห้าสามหนึ่งห้าหกแมวเอ้ย
มองหนึ่งห้าหกเย็นหนึ่งห้า
เออกูผิดกูผิดกูเป็นคนเขียน หนึ่งห้าเก้าหนึ่ง หกสองหนึ่งหกห้าหนึ่ง หกแปดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งเจ็ด
เจ็ด
เจ็ดเจ็ด หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดศูนย์ หนึ่งแปดสาม หนึ่งแปดหกหนึ่งแปด เก้าหนึ่งเก้าสองหนึ่งเก้าห้าหนึ่งเก้าแปด บักแรกคือเจ็ด
สองศูนย์หนึ่ง
นี่อย่างนี้ล่ะ เจ็ด เจ็ดหกสี่สอง เจ็ดเจ็ดสี่เก้า
แปดเจ็ดแปดห้าหก
เจ็ดแปดห้าสิบหกไม่มี
เอา
เจ็ดเก้าหกสิบสาม เจ็ด เจ็ดหนึ่งเป็นเจ็ด
เจ็ดแปดสี่นั่นแปด
สิบสองเจ็ดแปดสิบสี่
เจ็ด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  เจ็ด
เจ็ดหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดห้าสามสิบห้า เจ็ดหนึ่งเป็นเจ็ดเศษสี่เจ็ดเจ็ดสี่เก้าถูกไหม เจ็ดหนึ่งเป็นเจ็ด หนึ่งสองหก เฮ้ยหรือได้หนึ่งหนึ่งสองหกก็ได้ เจ็ดหนึ่งเป็นเจ็ดเศษห้าเจ็ดแปดห้าสิบหก
เออ
หนึ่งเจ็ดสี่ อะไรอีก ฮะ หนึ่งหกแปด หกสองเจ็ดสี่เจ็ดสี่แปด หนึ่งแปดเก้าเจ็ด สองสิบสี่เจ็ดเจ็ดสี่เก้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าตัว หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าเก้าทั้งหมดกี่ตัว
เก้าสิบกี่ตัว
กี่ตัว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ฮะ
หลายตัว
สองร้อยลบสิบหารด้วย เจ็ด
ไม่
หารด้วยเท่าไหร่เมื่อกี้หารด้วยสามบวกด้วยหนึ่ง
สเต็ป
สิบเป็น
ร้อยเก้า
ร้อยเก้าสิบร้อยเก้าสิบหารสาม สามหกสิบแปด สามหกสิบแปด สามสามเป็นเก้าบวกหนึ่งหกสิบสี่ตัวใช่เปล่าดูดิ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่ห้าหก
สิบสี่
เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า หกสิบหกเอ็ดหกสองหกสามหกสี่โอเคตรงกัน เอาต้นลบปลายหารสามบวกหนึ่งการนับจำนวน มันมันไปเพิ่มทีละสาม มันเพิ่มทีละสามทีแล้วก็เอา อันนี้มันเพิ่มทีละเจ็ดเราก็อยากรู้ว่ามีทั้งหมดกี่ตัวก็ได้เหมือนกัน ก็เอาตัวแรกก็คืออะไรนะฮะตัวแรก ตัวแรกเอาสิบแปด สิบแปดลบด้วยร้อยเก้าแปดก็ได้ แล้วก็หารด้วยเจ็ดแล้วบวกด้วยหนึ่ง ลบออกเหลือ
ร้อยแปด
ร้อย ร้อยแปดสิบหารเจ็ด
เจ็ดสอง
เจ็ดสองสิบสี่ เจ็ดห้ายี่ห้าบวกหนึ่ง
ยี่สิบหก
ฮะคือได้ยี่ห้าวะ หรือเจ็ดหารลงตัว
คือเก่ง
มันต้องเหลือด้วยไง เจ็ดกับสามเป็นต้องเอายี่สิบเอ็ดหาร ตัวหอรมอของ เอ่อหอรมอของเจ็ดกับสามเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดหาร ยี่สิบเอ็ดเพราะว่าบรรหารทั้งสามลงตัวและเจ็ดลงตัวก็เอายี่สิบเอ็ดไปหาร ยี่สิบเอ็ดหารเท่าไหร่ผลลัพธ์ ห้า รับ เจ็ดไหม เจ็ดหรือแปดแปดสองสิบหกแปดสองสิบหกเกินเลยได้ แปดตัวแล้วบวกอีกหนึ่งก็เป็นเก้าเท่ากัน ถ้าเราอยากรู้มีกี่ตัวนะถ้าบอกว่าจากนี่ถึงนี่มีกี่ตัว ว่าสามหารลงตัวก็เอาตัวต้นตัวปลายที่โจทย์ให้มาลบด้วยตัวต้นหารด้วยสามแล้วบวกด้วยหนึ่งนี่คือจำนวนที่สามหารลงตัว แต่พอดีออกสามหารลงตัวและเจ็ดหารลงตัวด้วยมันก็เอาหอรมอของสามกับเจ็ดมา ตัวหารร่วม โอเคนะ พอละตรงนี้ไปต่อ อาทิตย์ อาทิตย์หน้าเราไม่ได้เจอกันใช่ไหม